สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้ว อ่าวันนี้พี่นามีอ่าสมุนไพรนะคะสมุนไพรในไร่ในสวนนะคะมาฝากเพื่อนๆเนาะ อ่า อยากทราบว่าณเวลานี้ใครปวดฟันอยู่บ้างคะ ถ้าใครปวดฟันนะตามพี่นาเข้ามาในไร่ได้เลยนะพี่นาจะบอกว่ามีสมุนไพรชนิดหนึ่งนะที่ขึ้นอยู่ในไร่ของเราเนี่ยในไร่ในสวนของเราเนี่ยสามารถรักษาอาการปวดฟันได้นะ เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ได้ดูอ่า อ่าได้ดูคลิปได้ดูคลิปอ่าที่พี่นาถ่ายวิดีโอไว้นะอ่าพี่นาปวดฟันนะปวดฟันแล้วก็ไปหาหมอก็ไม่ได้นะเพราะช่วงนี้ปิดหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วพี่นาก็เลยนึกถึงสมุนไพรชนิดหนึ่งนะที่คนโบราณนะปู่ย่าตายายเคยบอกเอาไว้นะว่ารักษาอาการปวดฟันได้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ข่อย ต้นข่อยใบข่อยนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่คนไทยสมัยโบราณเนี่ยเขานำมาใช้สีฟันนะคะ วิธีการนำมาใช้ของคนโบราณเนี่ยเขาก็จะตัดกิ่งนะคะกิ่งกำลังสวยเลยนะคะกิ่งอ่าพอพอเหมาะพอมือคล้ายๆแปรงสีฟันประมาณนั้นนะแล้วเขาก็มาทุบทุบทุบ ทุบให้อ่ายางยางส่วนปลายของก้านเนี่ยแตกนะคะแล้วเขาก็นำมาสีฟันนะคะ เพราะว่าคนโบราณเนี่ยเขารู้ว่าในข่อยเนี่ย มีสารสำคัญที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคในปากนะคะช่วยดูแลทำให้ฟันทนแข็งแรงช่องปากสะอาดถือได้ว่าข่อยเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะคะในการดูแลช่องปากของคนไทยมานานหลายยุคหลายสมัยแล้วนะคะคนโบราณเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าพูดถึงอ่าต้นข่อยของคนโบราณเขาก็คือเป็นต้นยาสีฟันของเขานั่นเองนะคะ และในด้านของการที่ จะนำ ส่วนประกอบของต้นข่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบข่อยนะคะ ใบข่อยก้านข่อยหรือว่าเปลือกข่อยนะคะ คนโบราณเขาจะใช้เปลือกเลยนะคะ ถ้าเราแบบว่าไปตัดเปลือกเขาไม่ได้ เราก็อาจจะใช้ก้านกิ่งนะ อย่างที่พี่นาเคย อ่า เคยเอามาทำพี่นาก็จะเด็ดจากก้านจาก อ่า ใบของเขาเนี่ยมาต้มนะคะ อ่า หรือจะเอาเปลือกข่อยมาต้มก็ได้นะ วิธีการต้มเขาก็จะต้มใส่เกลือนะคะ ต้มใส่เกลือนะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นก็จะเอามาบ้วนมาอมนะคะ เพื่อใช้เป็นยาแก้เหงือกอักเสบ เพราะว่าน้ำยางที่มาจากต้นข่อยเนี่ยสามารถอ่า นำมาผสมกับเกลือแล้วถูบริเวณฟันที่ปวดได้นะ เพื่อลดอาการเหงือกบวมเหงือกอักเสบนะคะ แม้แต่ ยาสีฟันสมุนไพรบางยี่ห้อนะคะ เขาก็นำส่วนประกอบ ของอ่า ต้นข่อยเนี่ยค่ะมาผสมนะคะ มาผสมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยของข่อยเนี่ยก็สามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็ยังช่วยต่อต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะที่จะเกิดขึ้นกับรากฟัน แล้วก็เชื้อที่จะสามารถก่อให้เกิดเหงือกอักเสบนะคะ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งหลายในในช่องปากของเราเลยนะคะ ก็พอเชื้อนี้ไม่เกิดขึ้นฟันของเราก็จะไม่ผุเนาะพี่อ่าเพื่อนๆเคยสังเกตไหมอ่ะอ่าผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณโบราณนะอืมเขาเคยพูดให้ลูกหลานฟังนะว่าเขาใช้แบบนี้เนาะอ่าแล้วคนโบราณนะบางคนนะฟันโอ้โห คงทนมากเลยนะคะเต็มปากเลยค่ะยังไม่มีการหลุดร่วงเลยนะคะเพราะเขาใช้สมุนไพรโบราณแบบนี้นั่นเองนะคะ ค่ะพี่นาก็อ่ามาแชร์นะมาแชร์ จากการที่พี่นาปวดฟันจริงๆปวดโอ้โหปวดหลายหลายวันมากเลยนะไม่มีกระจิกกระใจอยากจะทำอะไรเลยนะปวดฟัน เพราะว่าฟันของพี่นาเนี่ยคือพี่นาอุดไว้นะอุดไว้ตอนที่ไปไปหาหมอฟันก็ไปอุดฟันไว้อีทีนี้อ่ามันสึกหรอนะมันหลุด มันหลุดออกมาอีทีนี้เวลาณเวลานี้เพื่อนๆก็รู้กันอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็น ร้านหมอคลินิกหมออะไรทุกทั้งหลายเขาก็ปิดหมดเลยนะแล้วก็ปวดฟันมากๆเลยทำไงดีเอ่ย พี่นาก็นึกถึงคำที่ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังพ่อแม่เคยเล่าให้ฟังเอ๊ะแล้วก็ต้นข่อยในไร่เราเนี่ยมีเยอะไปหมดเลยเนาะพี่นาก็มาทดลองนะคะพี่นาทำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ฟันจากการที่ปวดทานอะไรไม่ได้เลยนะพี่นาบอกได้เลยว่าหายปวดเป็นปลิดทิ้งนะวันนี้พี่นาไม่ต้องไปหาหมอแล้วและพี่นาก็จะไม่ไปหาหมอแล้วนะคะเพราะพี่นาเป็นคนที่กลัวนะคะกลัวกลัวการมา ไปจะต้องไปทำไปทำฟันอ่ะพี่นาจะกลัวมากๆเลยถ้าไม่จำเป็นนะโหไม่อยากไปเลยนะกลัวกลัวณเวลานี้พี่นาเจอยาดีแล้วค่ะ อย่างที่พี่นาบอกเนาะใบข่อยต้นข่อยกิ่งข่อยนะทั้งหลายแหล่นะคะ อ่ารายละเอียดพี่นาก็ได้บอกไปแล้วนะว่าวิธีการทำทำอย่างไรบ้างเนาะอืม ใช้ยางก็ได้ค่ะใช้ยางที่ขาวๆอ่ะผสมเกลือหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ใช้กิ่งเขาแตะๆแล้วก็จิ้มไปตรงที่ปวดปวดฟันอ่ะอืมหายปวดจริงๆค่ะ ไม่เชื่อนะคะเพื่อนๆที่ปวดอยู่นะเวลานี้นะลองทำเลยค่ะลองทำเลยนะคะว่าจะหายปวดเหมือนพี่นาไหมนะคะตอนนี้พี่นาก็ต้มไว้ใส่ตู้เย็นของพี่นาไว้เลยไว้สำหรับบ้วนปากนะคะเป็นชาพี่นาเรียกว่าชาใบข่อยแต่จริงๆแล้วมันเขาเรียกว่าเป็นยาพี่นาเรียกเป็นชาถึงเวลาพี่นาแปรงฟันเรียบร้อยพี่นาก็จะใช้นะอ่าชาใบข่อยที่พี่นาทำเนี่ย ทำเป็นน้ำยาบ้วนปากนะมาอมสักประมาณน่ะหนึ่งนาทีแล้วพี่นาก็บ้วนทิ้งนะโอ้ย มีความรู้สึกว่าปากสะอาดขึ้นนะจากการที่ลื่นๆน่ะจากการที่ในช่องปากเราจะแบบลื่นๆนะพออมอมน้ำยาที่ทำเองจากอ่าใบข่อยเนี่ยมันก็จะฝืดๆหน่อยนะฮะมีความรู้สึกว่ามันสะอาดดีฝืดๆลองลองดูนะคะค่ะพี่นาก็มีเกร็ดความรู้นะคะเกี่ยวกับสมุนไพรใบข่อยแก้ปวดฟันมาฝากเพื่อนๆเนาะอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ของพี่นาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาบ้านสวนฟาร์มด้วยนะคะถ้าเห็นผลเป็นอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกเล่ากันบ้างนะคะเหมือนพี่นาไหมหายปวดเหมือนพี่นาไหมนะคะดีกว่าปล่อยให้ทรมานอยู่เนาะสมุนไพรดีๆในบ้านเราเนาะในไร่ในสวนเดินไปก็เต็มไปหมดเลยนะต้นข่อยเนาะจ้าและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะสวัสดีค่ะ วิธีการใช้ใบข่อยรักษารากฟัน แก้อาการปวดฟันนะมีสองวิธีนะคะวิธีแรกก็คืออ่า ตัด กิ่งข่อยที่มียางนะคะ แล้วก็ทุบให้แตกแล้วก็เอามาสีสีฟันตรงที่ปวดนะคะ จะจะทาให้รอบอ่ารอบปากทั้งทั่วทั้งปากเลยก็ได้นะตามเหงือกตามอะไรนะคะ อ่าส่วนวิธีการที่สองก็คืออ่าเด็ด เด็ดข่อยนะทั้งก้านทั้งใบอย่างที่พี่นาเด็ดนะคะเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เอามาต้มนะคะต้มกับเกลือนะคะต้มกับเกลือต้มสักประมาณห้านาทีนะคะเพื่อให้อ่ายางข่อยออกมานะคะอ่าต้มแล้วก็ สีสันเขาก็จะเหมือนสีชาเนี่ยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งก็เก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นนะคะเวลาเราแปรงฟันทำความสะอาดฟันแล้วนะเช้าเย็นเราก็สามารถที่จะนำอ่าน้ำยาตัวนี้มาอมนะอมไว้ในปากสัก สองนาทีสามนาทีแล้วก็บ้วนทิ้งเหมือนกับน้ำยาบ้วนปากทั่วไปนะคะเขาจะช่วยรักษาอาการ อักเสบเหงือกฟันอะไรพวกนี้ได้ดีมากเลยนะพี่นาทำทุกวันเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อยาบ้วนปากแล้วนะพี่นาทำเองเลยนะคะค่ะวิธีการก็มีแค่นี้เองนะคะลองทำดูกันนะคะ